การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เอช อาร์ ดี หมายถึงกระบวนการและกรอบที่องค์กรใช้เพื่อพัฒนาความรู้ ทักษะและสมรรถนะของบุคลากรเป้าหมายหลักคือเพื่อให้พนักงานบรรลุศักยภาพสูงสุด
บอลอยากแจกอย่างเดียว คือถ้า พลวินไม่ขึ้นด่วนนี้ก็ไม่ทัน
ซึ่งส่งผลดีต่อทั้งตัวพนักงานเองและองค์กรโดยรวม
แล้วก็ได้ผลด้วยครับ
ประโยชน์ของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
พลวิน งัดลูกนี้ล้นออกหลังไปเองครับ
พนักงาน ทักษะและความรู้ที่เพิ่มขึ้น พนักงานที่มีทักษะและความรู้ที่ทันสมัยจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น และมีโอกาสก้าวหน้าในสายงานมากขึ้น แรงจูงใจและความพึงพอใจที่เพิ่มขึ้น พนักงานที่รู้สึกว่าองค์กรลงทุนในตัวพวกเขา
ออกอีก
มักจะมีแรงจูงใจและความพึงพอใจในงานมากขึ้น
ออกไปเองอีกนะครับเป็นสิบสามต่อหกครับช่องว่างเจ็ดคะแนน
ซึ่งนำไปสู่การลาออกน้อยลงและผลงานที่ดีขึ้น ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับองค์กร เมื่อพนักงานรู้สึกว่าได้รับการสนับสนุนจากองค์กร พวกเขามักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับหัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน และองค์กรโดยรวม องค์กร ประสิทธิภาพการทำงานที่เพิ่มขึ้น พนักงานที่มีทักษะและความรู้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งนำไปสู่ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ต้นทุนที่ลดลงและกำไรที่มากขึ้น ความได้เปรียบในการแข่งขัน องค์กรที่มีพนักงานที่มีความสามารถสูง มักจะมีความได้เปรียบในการแข่งขันในตลาด นวัตกรรมที่มากขึ้น พนักงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถช่วยให้องค์กรพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ และนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว แนวโน้มการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในปัจจุบัน การเรียนรู้แบบดิจิทัล การเรียนรู้แบบดิจิทัล เช่นการเรียนรู้แบบออนไลน์ การเรียนรู้แบบมัลติมีเดีย และการเรียนรู้แบบโซเชียลมีเดีย กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเนื่องจากสะดวกยืดหยุ่นและเข้าถึงได้ง่าย การเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม การเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เช่นการจำลองสถานการณ์การเล่นบทบาทสมมุติ และการเรียนรู้แบบกลุ่มช่วยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมกับเนื้อหาการเรียนรู้มากขึ้น และจดจำสิ่งที่ได้เรียนรู้ได้ดีขึ้น การเรียนรู้แบบเฉพาะบุคคล การเรียนรู้แบบเฉพาะบุคคลช่วยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ในแบบที่เหมาะกับตนเอง ในเวลาที่เหมาะกับตนเอง และในสถานที่ที่เหมาะกับตนเอง การพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล ทักษะด้านดิจิทัล เช่นการใช้คอมพิวเตอร์ การใช้ซอฟต์แวร์ และการเข้าถึงข้อมูลออนไลน์กำลังเป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดงาน การพัฒนาทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม องค์กรต่างๆกำลังมองหาพนักงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถคิดหาวิธีใหม่ๆในการแก้ปัญหาและพัฒนานวัตกรรม กลยุทธ์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มีกลยุทธ์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มากมายที่องค์กรสามารถใช้ได้ กล ยุทธ์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับองค์กรหนึ่งหนึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ เช่นขนาดขององค์กรวัฒนธรรมองค์กรกลยุทธ์ทางธุรกิจและความต้องการของพนักงาน กลยุทธ์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทั่วไปบางประการ ได้แก่ การฝึกอบรม การฝึกอบรมเป็นวิธีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่พบบ่อยที่สุด องค์กรสามารถจัดฝึกอบรมให้กับพนักงานในหัวข้อต่างๆ เช่นทักษะด้านเทคนิค ทักษะด้านการบริการลูกค้า และทักษะความเป็นผู้นำ กลยุทธ์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพิ่มเติม ปัจจัยความสำเร็จและวิธีการบทสรุป การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นหัวใจสำคัญขององค์กรที่ต้องการเติบโตอย่างยั่งยืน การพัฒนาพนักงานให้มีทักษะความรู้และความสามารถที่สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กร จะนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน ปัจจัยความสำเร็จของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ความมุ่งมั่นจากผู้บริหารระดับสูง ผู้บริหารต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และสนับสนุนให้เกิดการลงทุนในด้านนี้ การวิเคราะห์ความต้องการ ต้องทำการวิเคราะห์ความต้องการขององค์กรและพนักงาน เพื่อกำหนดทักษะที่ขาดแคลนและพัฒนาขึ้นมา การออกแบบโปรแกรมที่เหมาะสม โปรแกรมการพัฒนาต้องมีความหลากหลาย และตอบสนองความต้องการของพนักงานแต่ละคน การวัดผลและประเมินผล ต้องมีการวัดผลและประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ทราบถึงประสิทธิผลของโปรแกรมการพัฒนา การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สร้างบรรยากาศที่เปิดกว้างให้พนักงานได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ วิธีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพิ่มเติม การฝึกอบรม ฝึกอบรมภายในองค์กร โดยบุคลากรภายในหรือผู้เชี่ยวชาญภายนอก ส่งพนักงานเข้าอบรมภายนอก การเรียนรู้แบบอิสระ Self-Learning ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ การโค้ชและ mentor จับคู่พนักงานรุ่นใหม่กับผู้ที่มีประสบการณ์ เพื่อถ่ายทอดความรู้และทักษะ การหมุนเวียนงาน ให้พนักงานได้ลองทำงานในตำแหน่งที่แตกต่างกัน เพื่อเพิ่มพูนทักษะและมุมมองใหม่ๆ การส่งเสริมการศึกษาต่อ สนับสนุนให้พนักงานศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือในสาขาที่เกี่ยวข้องกับงาน การสร้างโอกาสในการเติบโต สร้างเส้นทางการเติบโตในอาชีพให้พนักงานได้เห็น เพื่อเป็นแรงจูงใจให้พัฒนาตนเอง บทสรุป การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ผลตอบแทนที่ได้รับคือพนักงานที่มีความสามารถสูง องค์กรที่มีความแข็งแกร่งและความสำเร็จที่ยั่งยืนการลงทุนในพนักงานจึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด คำแนะนำเพิ่มเติม การปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โลกการทำงานเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว องค์กรต้องปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคต การให้ความสำคัญกับความหลากหลาย การมีพนักงานที่หลากหลายทางด้านความคิด ความสามารถและวัฒนธรรมจะนำมาซึ่งนวัตกรรมใหม่ๆ และการแก้ปัญหาที่หลากหลาย การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพนักงาน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพนักงาน จะทำให้พนักงานรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร และมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานให้สำเร็จ สรุปได้ว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ไม่ใช่เพียงแค่การฝึกอบรม แต่เป็นการสร้างสรรค์วัฒนธรรมองค์กรที่เอื้อต่อการเรียนรู้และการเติบโตของพนักงานทุกคน ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้อใดเป็นพิเศษ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ หัวข้อที่น่าสนใจเพิ่มเติม การวัดผลประสิทธิผลของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การสร้างแผนพัฒนาบุคลากร การจัดการความรู้ในองค์กร การพัฒนาทักษะผู้นำ หากต้องการให้เจาะลึกในหัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง สามารถแจ้งได้เลยนะคะ การวัดผลประสิทธิผลของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การวัดผลประสิทธิผลของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่วยให้เราทราบว่าการลงทุนในด้านการพัฒนานั้นให้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร และสามารถนำข้อมูลที่ได้ไปปรับปรุงกระบวนการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นได้ ทำไมต้องวัดผลประสิทธิผล เพื่อพิสูจน์ อาร์ โอ ไอ การวัดผลช่วยให้เห็นภาพชัดเจนว่าการลงทุนในการพัฒนาบุคลากรนั้นคุ้มค่าหรือไม่ โดยการนำผลลัพธ์ที่ได้ไปเปรียบเทียบกับต้นทุนที่ใช้ไป เพื่อปรับปรุงกระบวนการ ข้อมูลที่ได้จากการวัดจะช่วยให้เราทราบจุดแข็ง จุดอ่อนและช่องว่างของโปรแกรมการพัฒนา เพื่อนำไปปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อสร้างความเชื่อมั่น ผลการวัดที่เป็นรูปธรรมจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริหารและพนักงานว่าการพัฒนามีความสำคัญและให้ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม เพื่อนำเสนอผลการดำเนินงาน ผลการวัดสามารถนำเสนอต่อผู้บริหารและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อแสดงให้เห็นถึงผลสำเร็จของการพัฒนาบุคลากร วิธีการวัดผลประสิทธิผล มีหลายวิธีที่สามารถนำมาใช้ในการวัดผลประสิทธิผลของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ดังนี้ การวัดผลด้านพฤติกรรม การประเมินผลการปฏิบัติงาน เปรียบเทียบผลการปฏิบัติงานก่อนและหลังการพัฒนา เพื่อดูว่ามีการปรับปรุงดีขึ้นในด้านใดบ้าง การสำรวจความพึงพอใจของพนักงาน สอบถามความคิดเห็นของพนักงานเกี่ยวกับโปรแกรมการพัฒนาว่ามีความพึงพอใจในระดับใด และได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากน้อยเพียงใด การสังเกตพฤติกรรม สังเกตพฤติกรรมของพนักงานหลังจากเข้าร่วมโปรแกรมการพัฒนา ว่ามีการนำความรู้และทักษะที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานจริงหรือไม่ การวัดผลด้านผลลัพธ์ทางธุรกิจ การเพิ่มขึ้นของผลผลิต วัดผลผลิตของพนักงานที่เข้าร่วมโปรแกรมการพัฒนาว่ามีการเพิ่มขึ้นหรือไม่ การลดลงของต้นทุน วัดต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน เช่นต้นทุนในการแก้ไขปัญหาต้นทุนในการผลิตว่ามีการลดลงหรือไม่ การเพิ่มขึ้นของรายได้ วัดรายได้ขององค์กรว่ามีการเพิ่มขึ้นหรือไม่ การลดลงของอัตราการลาออก วัดอัตราการลาออกของพนักงานที่เข้าร่วมโปรแกรมการพัฒนาว่ามีการลดลงหรือไม่ การวัดผลด้านความรู้และทักษะ การทดสอบก่อนและหลังการฝึกอบรม ใช้แบบทดสอบเพื่อวัดความรู้และทักษะของพนักงานก่อนและหลังการฝึกอบรม เพื่อดูว่ามีการพัฒนาขึ้นมากน้อยเพียงใด การประเมินผลด้วยตนเอง ให้พนักงานประเมินตนเองว่าได้พัฒนาทักษะใดบ้าง และในระดับใด ตัวชี้วัดที่สำคัญ ตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับพนักงาน อัตราการลาออกการขาดงานความพึงพอใจในการทำงานการมีส่วนร่วมในการทำงาน ตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับผลการดำเนินงาน ผลผลิตคุณภาพผลกำไรการบริการลูกค้า ตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้และพัฒนา อัตราการเข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนา ความพึงพอใจต่อโปรแกรมการพัฒนา การนำความรู้ไปใช้ สรุป การวัดผลประสิทธิผลของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นกระบวนการที่สำคัญอย่างยิ่งในการประเมินผลสำเร็จของการลงทุน และการลงทุน และนำไปสู่การปรับปรุงกระบวนการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น โดยการเลือกใช้ตัวชี้วัดที่เหมาะสม และวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้อย่างรอบคอบ คำถามเพิ่มเติม คุณต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการวัดผลประสิทธิผลในด้านใดเป็นพิเศษหรือไม่ คุณต้องการตัวอย่างของตัวชี้วัดที่สามารถนำไปใช้ในการวัดผลประสิทธิผลได้หรือไม่ คุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการวัดผลประสิทธิผลในองค์กรของคุณหรือไม่ ขอให้ข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรของคุณนะคะ การประเมินโดยเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานสามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับพฤติกรรมของพนักงานในระหว่างการทำงานร่วมกัน การประเมินโดยตนเอง พนักงานสามารถประเมินตนเองว่าพฤติกรรมของตนเองเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างหลังจากเข้าร่วมโปรแกรม การสำรวจความคิดเห็น แบบสอบถาม ใช้แบบสอบถามเพื่อวัดความพึงพอใจของพนักงานต่อโปรแกรมการพัฒนา และสอบถามเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่เกิดขึ้น กลุ่มสัมภาษณ์ จัดกลุ่มสัมภาษณ์เพื่อให้พนักงานได้แสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับโปรแกรมการพัฒนา สอง ด้านผลลัพธ์ทางธุรกิจ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณ ผลผลิต วัดปริมาณงานที่เพิ่มขึ้น เช่นจำนวนสินค้าที่ผลิตได้การลดลงของเวลาในการผลิต คุณภาพ วัดคุณภาพของงานที่ผลิตได้ เช่นอัตราการเกิดข้อผิดพลาดที่ลดลง การเพิ่มขึ้นของจำนวนลูกค้าที่พึงพอใจ รายได้ วัดการเพิ่มขึ้นของรายได้ที่เกิดจากการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่หรือการปรับปรุงกระบวนการทำงาน ต้นทุน วัดการลดลงของต้นทุน เช่นต้นทุนการผลิตต้นทุนในการฝึกอบรม การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ การศึกษาเชิงกรณี ศึกษาผลกระทบของโปรแกรมการพัฒนาต่อโครงการหรือแผนงานต่างๆขององค์กร การวิเคราะห์เอกสาร วิเคราะห์เอกสารที่เกี่ยวข้องเช่นรายงานผลการดำเนินงาน รายงานการประชุมเพื่อหาหลักฐานที่แสดงถึงผลกระทบของโปรแกรมการพัฒนา สาม ด้านความรู้และทักษะ การทดสอบก่อนและหลังการฝึกอบรม แบบทดสอบความรู้ วัดความรู้ที่เพิ่มขึ้นหลังจากเข้าร่วมโปรแกรมการพัฒนา แบบทดสอบทักษะ วัดทักษะที่พัฒนาขึ้นหลังจากเข้าร่วมโปรแกรมการพัฒนา การประเมินผลงาน การนำเสนอผลงาน ให้พนักงานนำเสนอผลงานที่ได้จากการนำความรู้และทักษะที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ โครงงาน มอบหมายให้พนักงานทำโครงงานเพื่อประเมินความสามารถในการนำความรู้และทักษะไปใช้ในการแก้ปัญหาจริง การเก็บรวบรวมผลงาน เก็บรวบรวมผลงานของพนักงาน เช่นบทความรายงานเพื่อแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาตนเอง ตัวอย่างตัวชี้วัดเพิ่มเติม อัตราการเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนา แสดงให้เห็นถึงความสนใจและความกระตือรือร้นของพนักงานในการพัฒนาตนเอง ระยะเวลาที่อยู่ในองค์กร วัดอัตราการคงอยู่ของพนักงานหลังจากเข้าร่วมโปรแกรมการพัฒนา จำนวนพนักงานที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง แสดงให้เห็นถึงโอกาสในการเติบโตในสายอาชีพ จำนวนพนักงานที่ได้รับรางวัล แสดงให้เห็นถึงผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น ความคิดเห็นของผู้บริหาร ผู้บริหารสามารถให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับผลกระทบของโปรแกรมการพัฒนาต่อประสิทธิภาพการทำงานขององค์กร การเลือกใช้ตัวชี้วัดที่เหมาะสมจะขึ้นอยู่กับเป้าหมายของโปรแกรมการพัฒนาและบริบทขององค์กร คำแนะนำเพิ่มเติม กำหนดตัวชี้วัดที่ชัดเจนและวัดผลได้ ตัวชี้วัดควรมีความชัดเจนสามารถวัดได้และเชื่อมโยงกับเป้าหมายขององค์กร รวบรวมข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ ควรมีการรวบรวมข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ เพื่อติดตามความคืบหน้าและประเมินผลได้อย่างต่อเนื่อง วิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียด วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการวัดผล เพื่อหาสาเหตุของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น และนำไปสู่การปรับปรุงโปรแกรมการพัฒนา สื่อสารผลการวัดให้พนักงานทราบ การสื่อสารผลการวัดให้พนักงานทราบ จะช่วยสร้างความโปร่งใสและสร้างแรงจูงใจให้พนักงานพัฒนาตนเองต่อไป หากคุณต้องการเจาะลึกในด้านใดด้านหนึ่งเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้เลยนะคะ การสื่อสารผลการวัดผลให้พนักงานทราบ รายละเอียดเพิ่มเติม การสื่อสารผลการวัดผลให้พนักงานทราบเป็นขั้นตอนสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การสื่อสารที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพจะช่วยให้พนักงานเข้าใจถึงจุดแข็ง จุดอ่อนและศักยภาพของตนเองรวมถึงทราบถึงทิศทางการพัฒนาในอนาคต ซึ่งจะส่งผลดีต่อทั้งตัวพนักงานเองและองค์กร เหตุผลที่ต้องสื่อสารผลการวัดผล สร้างความเข้าใจ ช่วยให้พนักงานเข้าใจถึงผลการทำงานของตนเองอย่างชัดเจน เพิ่มขวัญและกำลังใจ การให้คำชมเชยและชี้แนะแนวทางการพัฒนาจะช่วยเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับพนักงาน สร้างความมุ่งมั่น ช่วยให้พนักงานมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น สร้างความโปร่งใส สร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจระหว่างพนักงานกับองค์กร เป็นพื้นฐานในการวางแผนการพัฒนา ผลการวัดผลจะช่วยให้ผู้บริหารและพนักงานร่วมกันวางแผนการพัฒนาในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการสื่อสารผลการวัดผล การสัมภาษณ์แบบตัวต่อตัว เป็นวิธีการที่ตรงไปตรงมาและมีประสิทธิภาพที่สุด ช่วยให้ผู้บริหารและพนักงานได้พูดคุยกันอย่างเปิดใจ การให้ข้อเสนอแนะเป็นลายลักษณ์อักษร การสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ พัฒนาองค์กรให้เติบโตอย่างยั่งยืน การสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ Learning Organization คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมให้พนักงานทุกคนมีความอยากรู้อยากเห็น กล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงาน เพื่อพัฒนาตนเองและองค์กรให้เติบโตอย่างยั่งยืน ทำไมต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน พนักงานที่มีความรู้และทักษะที่ทันสมัยจะช่วยให้องค์กรสามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของตลาดได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน พนักงานที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ลดอัตราการลาออก พนักงานที่รู้สึกว่าได้รับการสนับสนุนและมีโอกาสในการพัฒนาตนเองมักจะมีความผูกพันกับองค์กรมากขึ้น สร้างภาพลักษณ์ที่ดี องค์กรที่ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้จะดึงดูดบุคลากรที่มีความสามารถและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร วิธีสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ ผู้นำเป็นแบบอย่าง ผู้บริหารระดับสูงต้องเป็นแบบอย่างในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดเตรียมทรัพยากรที่จำเป็น เช่นห้องสมุดฐานข้อมูลออนไลน์ โปรแกรมฝึกอบรม และสร้างบรรยากาศที่เปิดกว้างสำหรับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมให้พนักงานมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ภายในองค์กรหรือภายนอกองค์กร สนับสนุนการสร้างเครือข่าย สร้างโอกาสให้พนักงานได้พบปะแลกเปลี่ยนความรู้กับบุคคลภายนอก เช่นการเข้าร่วมสัมมนาการเข้าร่วมกลุ่มวิชาชีพ วัดผลและให้ feedback ติดตามความคืบหน้าในการพัฒนาของพนักงานและให้ feedback อย่างสม่ำเสมอ ให้รางวัลและการยอมรับ ให้รางวัลและการยอมรับแก่พนักงานที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการพัฒนาตนเอง สร้างวัฒนธรรมแห่งการแบ่งปันความรู้ สนับสนุนให้พนักงานแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้แก่กัน ส่งเสริมการคิดเชิงวิพากษ์และสร้างสรรค์ สร้างบรรยากาศที่เปิดกว้างให้พนักงานได้แสดงความคิดเห็นและเสนอแนะแนวคิดใหม่ๆ ปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง สนับสนุนให้พนักงานปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและตลาด ตัวอย่างกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ จัดตั้งกลุ่มศึกษา สร้างกลุ่มศึกษาเพื่อให้พนักงานได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในหัวข้อต่างๆ จัดโครงการพัฒนาฝีมือ จัดโครงการพัฒนาฝีมือ เช่นการแข่งขันการนำเสนอผลงาน
อืม
จัดสัมมนาและอบรม จัดสัมมนาและอบรมทั้งภายในและภายนอกองค์กร สร้างแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ สร้างแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์เพื่อให้พนักงานสามารถเข้าถึงหลักสูตรการเรียนรู้ได้ตลอดเวลา สนับสนุนให้พนักงานเข้าร่วมกิจกรรมภายนอก สนับสนุนให้พนักงานเข้าร่วมกิจกรรมภายนอก เช่นการเข้าร่วมงานสัมมนาการเข้าร่วมกลุ่มวิชาชีพ การสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าอย่างแน่นอน เมื่อพนักงานมีความกระตือรือร้นในการพัฒนาตนเอง องค์กรก็จะสามารถเติบโตและพัฒนาไปได้อย่างยั่งยืน หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง สามารถสอบถามได้เลยนะคะ หัวข้อที่น่าสนใจเพิ่มเติม บทบาทของผู้นำในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ การ บทบาทของผู้นำในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ ผู้นำมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ เพราะผู้นำเป็นแบบอย่างที่พนักงานทุกคนยึดถือและปฏิบัติตาม การที่ผู้นำจะสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ได้นั้น จำเป็นต้องมีการกระทำในหลาย ๆ ด้านดังนี้ หนึ่ง เป็นแบบอย่างที่ดี แสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ ผู้นำต้องเป็นผู้ที่ใฝ่เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อยู่เสมอ และนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงาน เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สร้างบรรยากาศที่เปิดกว้างให้พนักงานได้แสดงความคิดเห็นและเสนอแนะ ยอมรับความผิดพลาดและเรียนรู้จากความผิดพลาด แสดงให้เห็นว่าการทำผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ และเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนา สอง สื่อสารวิสัยทัศน์และเป้าหมายขององค์กร ทำให้พนักงานทุกคนเข้าใจถึงทิศทางขององค์กร ชี้ให้เห็นว่าการเรียนรู้มีความสำคัญต่อการบรรลุเป้าหมายขององค์กรอย่างไร สร้างแรงจูงใจให้พนักงาน ทำให้พนักงานเห็นคุณค่าของการพัฒนาตนเองและเชื่อมโยงกับเป้าหมายส่วนตัว สาม สนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนา จัดสรรงบประมาณสำหรับการพัฒนา สนับสนุนให้มีการจัดอบรมสัมมนา และกิจกรรมพัฒนาบุคลากร สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดเตรียมทรัพยากรที่จำเป็นเช่นห้องสมุดฐานข้อมูลออนไลน์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ส่งเสริมให้พนักงานมีส่วนร่วมในการวางแผนการพัฒนาตนเอง เปิดโอกาสให้พนักงานได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาของตนเอง สี่ สร้างวัฒนธรรมแห่งการแบ่งปันความรู้ ส่งเสริมให้พนักงานแบ่งปันความรู้และประสบการณ์กัน จัดกิจกรรมเช่นการนำเสนอผลงานการจัดกลุ่มศึกษา สร้างแพลตฟอร์มสำหรับการแบ่งปันความรู้ เช่นฐานข้อมูลความรู้ภายในองค์กรหรือกลุ่มสังคมออนไลน์ ห้า วัดผลและให้ feedback ติดตามความคืบหน้าในการพัฒนาของพนักงาน ประเมินผลการทำงานและให้ feedback อย่างสม่ำเสมอ ให้รางวัลและการยอมรับ ให้รางวัลแก่พนักงานที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการพัฒนาตนเอง หก สร้างความเชื่อมโยงระหว่างการเรียนรู้กับผลการดำเนินงาน แสดงให้เห็นว่าการเรียนรู้ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานขององค์กร เชื่อมโยงผลการเรียนรู้กับผลลัพธ์ทางธุรกิจ สร้างแรงจูงใจให้พนักงานเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ ตัวอย่างพฤติกรรมของผู้นำที่ส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับพนักงาน แสดงให้เห็นว่าผู้นำให้ความสำคัญกับการเรียนรู้เช่นเดียวกับพนักงานคนอื่นๆ ถามคำถามเพื่อกระตุ้นให้พนักงานคิด สร้างบรรยากาศที่เปิดกว้างให้พนักงานได้แสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนความรู้ สนับสนุนให้พนักงานทดลองทำสิ่งใหม่ๆ ส่งเสริมให้พนักงานกล้าที่จะลองผิดลองถูกและเรียนรู้จากความผิดพลาด ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรเป็นอันดับแรก สนับสนุนให้พนักงานมีเวลาในการพัฒนาตนเอง สรุปผู้นำมีบทบาทสำคัญในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ การที่ผู้นำเป็นแบบอย่างที่ดีสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และส่งเสริมให้พนักงานมีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเอง จะช่วยให้องค์กรสามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ หากคุณมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้เลยนะคะ หัวข้อที่น่าสนใจเพิ่มเติม อุปสรรคในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ และวิธีการแก้ไข การวัดผลประสิทธิผลของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ บทบาทของเทคโนโลยีในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ ขอให้ข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรของคุณนะคะ